ไม่ว่าจะเป็นด้านรักษาความปลอดภัยหรือการประชาสัมพันธ์นะครับ
ค่ะ
ทุกด้านค่อนข้างมีความพร้อมสูงมาก
อืม
นะครับ เพราะว่าการประชุมครั้งนี้ถือว่าเป็นการประชุมที่สำคัญของประเทศของเรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทั่วโลกจับตานะครับ ดู การประชุมครั้งสำคัญครั้งนี้ที่มีขึ้นที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้น ทุกส่วนเนี่ยได้ทำงานกันอย่างเต็มที่ แล้วก็มีความพร้อมที่สูงมาก
ค่ะ ค่ะคือรัฐมนตรีบางคนผู้นำบางประเทศเนี่ยค่ะอาจจะไม่ได้เดินทางมาด้วยตัวเองมันมีโอกาสที่จะเป็นแบบไฮบริดไหมคะ เป็นการประชุมพบกันแล้วก็มีการประชุมออนไลน์
คงตอนนี้ไม่มีการพูดถึงในเรื่องนั้นนะครับไม่มีการพูดถึงในส่วนของการประชุมไฮบริดนะครับ
อ๋อค่ะ
เป็นการประชุม แบบ พบหน้ากันนะครับ
ค่ะ
เจอหน้ากัน
ค่ะ
ที่ประเทศเนี่ย ในส่วนของ แต่ละประเทศแต่ละเขตเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ ก็ต้องรอ ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ท่านคะสถานการณ์ที่มันมีการเข้าทำลายกันหรือเข้าจู่โจมบุคคลเนี่ยค่ะ มันจะทำให้ส่งผลกระทบต่อการดูแลรักษาความปลอดภัยในช่วงการเป็นเจ้าภาพเอเปกไหมคะ
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติของ การประชุมนานาชาติอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็มี
ค่ะ
ดำเนินการได้ด้วยดีกันตลอด เพราะว่าหลายฝ่ายก็คง ควบคุมดูแลกันในทุกระดับอยู่แล้วนะครับเรื่องนี้ไม่ได้มี
ค่ะ
ความเป็นกังวลในเรื่องนี้นะครับ แต่ความไม่เป็นกังวลเนี่ยมันก็ต้องอยู่บนมาตรการที่เข้มงวดรัดกุมอย่างที่สุดนะครับ
ค่ะท่านนายกมีความกังวลหรือว่ามีข้อห่วงกำชับอะไรเป็นพิเศษสำหรับเรื่องของการบริหารจัดการดูแลงานเอเปกในรอบ
ไม่มีครับ เดี๋ยววันที่ 30 เนี่ยก็จะมีการประชุมนะครับ
ค่ะ
ในการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่
ค่ะ
ของเพื่อเตรียมการเอเปกในคิดว่าจะเป็นการประชุมใหญ่ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะมีการประชุม ที่เกิดขึ้นนะตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 19 นะสำคัญที่สำคัญก็คือวันที่ 18 19 ใช่ไหม
พี่ถ้าถามเรื่องการเมืองนิดนึงตอนนี้มีเรื่องของการข่าวการจับขั้วจัดตั้งรัฐบาลงวดหน้าแล้วค่ะของเพื่อไทย
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ